สวัสดีค่ะ คลิปนี้วไล รักษ์พรรณไม้จะมาบอกเพื่อนๆว่า เราจะเลิก CF บอนแล้วค่ะ สาเหตุเกิดจากอะไรนั้น ก่อนอื่นเราจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสี ที่เราเลี้ยงมานะคะ ว่าเขาสวยงามขนาดไหนแล้วทำไม เราถึง พูดว่าจะเลิก CF บอน มันมีสาเหตุค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆชมบอนสีก่อนค่ะ ก่อนที่จะบอกสาเหตุที่เรา บอกเพื่อนๆข้างต้นว่าเรา จะเลิก F บอนสีแล้วค่ะ นี่คือ รังบอนสี ชุดแรกเลยนะคะ ที่เราตั้งใจมากที่จะเลี้ยง เรา F เข้ามาเลี้ยงได้ ถึงปลายเดือนนี้ เดือน นี้ก็เดือนมิถุนายนนะคะ ถ้าปลายเดือนก็ครบ9เดือนเต็มค่ะเพื่อนๆค่ะ รังบอนนี้คือ ส่วนมากจะเป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็มีชื่อบ้างไม่มีชื่อบ้างนะคะ อยู่ในรังนี้ เราเลี้ยงมาได้9เดือนแล้วค่ะ เขาก็สวยงามดีนะคะ สวยงามมากเลยแหละ คือ เลี้ยงมา ในระยะ9เดือนนี้ก็มีปัญหาบ้าง เราก็ได้ทำ คลิปให้เพื่อนๆชมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและก็วิธีแก้ไขไปบ้างแล้วนะคะ ในคลิปก่อนๆมาว่า บอนสี รังบอนนี้เกิดปัญหาอะไรกับเขาและเราแก้ไขอย่างไรนะคะ แล้วก็ รังต่อไป คือรังนี้ค่ะ รังนี้ มีทั้งหมด2รุ่น 2-3 รุ่นค่ะเพื่อนๆคะ รุ่นนี้ ประมาณได้สักเดือน หน่อยๆค่ะ เดือนกว่าๆเนี่ย มี ประมาณ เกือบ20ต้นนะคะ ตรงนี้ประมาณนี้แหละค่ะ เราเลี้ยงได้เดือนกว่าๆแล้ว เขาก็เติบโตกันดีนะคะ สวยงามแข่งกันเลยค่ะ แล้วเราก็ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆชมแล้วว่าเราปลูกอย่างไร บอนสีของเราถึงได้ แทงหลอด แตกยอดใหม่ได้สวยงามค่ะ เราก็ได้ทำให้เพื่อนๆชมมาแล้วบ้างแล้วนะคะ และตรงนี้ก็เป็นอีกตัวที่ปลูกใหม่ๆ ล่าสุดเลยนะคะล็อตนี้ประมาณ10ต้น10 11ต้นนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือปลูกใหม่ล่าสุดนะคะ เขาก็กำลังเติบโตดีค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นการแยกหน่อนะคะ เป็นการแยกหน่อ แยกกอบอนสี แล้วก็ข้างในนู้นก็เป็นการเอาหัวเขาไปทำ จำนวน แล้วก็ยก เขาเรียกอะไร ยกยอดเข้ามาค่ะเนี่ยคือตัดจอมค่ะเขากำลังแทงใบแทงหลอดใหม่สวยงามเลยค่ะเห็นไหมคะ2ต้นนู้นอีก2ต้นก็กำลังแทงมาค่ะแทงยอดมา อันนี้เป็นรังที่สองรังที่สองนี่เป็นรังใหญ่เลยนะคะ3ช่องเลยค่ะ เพื่อนๆคะส่วนข้างนอกนี้ก็เป็นบอนเก่าๆที่เลี้ยงมาได้เป็นปีแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นปี กว่าๆแล้วด้วยอันนี้เป็นบอนบ้านๆนะคะที่อยู่นอกตู้นี้ เป็นบอนบ้านๆค่ะที่เลี้ยงนอกตู้ มาตลอดเลยนะคะบอนเหล่านี้ นี่ค่ะอยู่ข้างนอกนี่คือเป็นบอนบ้านๆที่เลี้ยงแรกๆเลยค่ะ ก็ได้ปีกว่าๆแล้วค่ะก็ขยาย กอขยายหน่อ แล้วก็ บางต้นก็ทำจำนวนผ่าหัวไปบ้างแล้วค่ะแล้วนี่คืออีกรังหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นรัง ที่เรา ปลูกได้สักประมาณ 2-3 เดือนค่ะเพื่อนๆคะ นี่2 เดือน 3 เดือนประมาณนี้นะคะ ก็ใหญ่โตสวยงามดี มีปัญหาบ้างไม่มีปัญหาบ้างก็ เจอปัญหาก็แก้ไขกันไปค่ะ อย่างที่เพื่อนๆได้ชมผ่านๆมานะคะแต่รวมๆแล้วส่วนมากบอนสีไม่ค่อยจะมีปัญหาหรอกค่ะ มีปัญหาก็เล็กๆน้อยๆทั่วไปที่เพื่อนๆหลายคนประสบมานะคะประสบกันมาเหมือนกันแหละค่ะเราก็ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆชมแล้ว แต่ ปัญหาที่เราได้กล่าวข้างต้นว่า เราจะเลิกเอฟบอนสีนั้น เพราะเหตุใด เพื่อนๆคะคลิปนี้ ก็ยาวมากแล้วนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อแล้วคอยติดตามชมคลิปต่อไปนะคะเราจะมาเฉลยให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าเพราะเหตุใดเราถึง จะเลิก เอฟบอนสีค่ะนี่ก็คืออีก รังสองรังนี้เป็นรังอนุบาลนะคะกล่องอนุบาลก็ยังไม่ได้ปลูกค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแล้วเราจะมาเฉลยเพื่อนๆฟังว่า สาเหตุที่เราจะไม่เอฟบอนสีแล้วเพราะเหตุใดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ